อดหลายบ่กินหลายก็เลียโตนเจ้าของ หลายท่านแม่ๆหลายคนมาเบิ่งเวลาผมใส่ชุดเพชรเนาะ เวลาผมฟ้อน แต่ว่าปีนี้ก็สิเริ่มเห็นแบบเป็นเอวตันๆแน่ เริ่มมีพุงมีหยัง <laughs> ปล่อยให้เจ้าของหิวก็บ่ดี ปลากระแยงไข่พี่สาวมันซื้อมาฝาก แม่แตนก็เลยแกง เป็นไดเนี่ยครับ บัตรคอนเสิร์ตแอนอรดี พี่น้องซื้อไปครับ วันที่ 25 26 นี่ฮะ ใกล้แล้วเด้ อันแม่ๆ คนที่ปรารถนาดี ที่เพิ่นฮัก เพิ่นหวง เพิ่นห่วงแหม ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปสนับสนุนแอนบ่ครับ แอนเพิ่นเสิร์ตใหญ่เด้ จอบได้แต่ดราม่าอย่างเดียว จอบแต่ถ้าจับผิดบ่ เปิดวงแล้วผมเป็นหูบเหนียวๆ คอ ก็กินยารัดไว้ก็ไคแน่ บัดไปเมียพันเป็นบัดนี้ไข้ ปกติผมเนี่ยคันลักษณะนั้นผมคันเอาบ่ทันนี่คือไข้ ไข้ยามเวลาผมไข้ ผมไข้แฮง แม่ๆ มวลนั่นแหม มวลที่แบบ จอบแต่ถ้าจับผิด อันนั้นเหมาะสม อันนี้บ่เหมาะสมนี่แหม ที่เพิ่นฮักเพิ่นห่วงหลายๆ นี่เพิ่นซื้อบัตรให้ไป บัตรคอนเสิร์ตแอนนะครับ ผมอยากถามส่ำนี้ล่ะ <laughs> ผมตื่นขึ้นมาบ่ฮู้ทีบฮู้หมอก ฮู้ฟ้าฮู้หมอกหยัง ผมเห็นแต่ดราม่า ว่าโอ้ย อยากว่าเบิ่งกันส่ำใดเนาะ แต่ว่ามองมุมใดของกันและกัน ผมก็เฒ่าพอแฮงแล้ว หมู่เจ้าก็หมอยหงอกแล้ว ทางเที่ยเว้าคือจั่งเจ้าของคักโพดโพ เก็บรายละเอียดดีหลาย ลูกผัวครัวก้น ลูกหลานอยู่เฮือนนี่บอกกันได้บ่ ก็ถามแหน่ ทางเที่ยสิคิดหยังกับเฮา ก็บ่ใส่ความคิดแหน่ เฒ่าพอแฮงแล้ว เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้ว มองให้มันเป็นกลางๆ ในชีวิต ทางเที่ยมันง่ายขึ้น <laughs> ยามบวกลบคูณหารเบิ่งคักๆ การปฏิบัติของผมนี่มันก็บ่ได้มีอิหยังเนาะ ผมก็เป็นคนที่ติดดิน เป็นคนกับพี่กับน้อง ผู้ใดเคยกินสุกกินดิบนำกัน เฮาก็เฮ็ดคือธรรมดา คือมันบ่ดีบ่ คือจั่งใด กับป้าแดงน่ะ มื้อคืนเนี่ย พอดีผมมีเรื่องที่สิเว้ากับลาว เรื่องสำคัญ เรื่องลูกเรื่องหลานลาวนั่นล่ะ ผมเลยเอิ้นลาวขึ้นมาเทิงรถ ซึ่งรถคันเนี่ยขึ้นมาทุกคนเนี่ย ตลกก็ได้ขึ้นมาทุกคนแล้ว เวลามีปัญหา หมอลำถืกตำหนิติเตือน คนต้องเอิ้นขึ้นมาเทิงรถคันนี้ มันสิเป็นหยัง แม่เป็นอิหยัง แม่จ๋า